แขกรับเชิญหนึ่งท่านที่ให้เกียรติรายการของเรามาพูดคุยเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมนายแพทย์กิจชรัตน์นะครับหิรัญยศิรินะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ราคาทองตอนนี้เขาเรียกว่ามีแต่พุ่งขึ้นนะครับคุณหมอเช้าวันนี้เรียกว่าปรับขึ้นอีกแล้วครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับราคาทองอยู่นะตอนนี้คืออะไรอธิบายให้แฟนรายการเข้าใจหน่อยครับ
คือราคาทองคำได้รับผลบวกจากสภาวะที่เขาเรียกว่า Trump Effect จากเดิมที่ทุกสำนักเนี่ยเราวิเคราะห์กันว่าผลจากทรัมป์เนี่ยน่าจะทำให้ดอลลาร์ขึ้น และขออภัยและจะทำให้ทองตก
อืม
แต่พอมาเอาเข้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดอลลาร์มันเหวี่ยงขึ้นและเหวี่ยงลงนะครับในช่วงสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์มาเนี้ยมันเหวี่ยงลงแต่ก่อนหน้าเหวี่ยงลงก็เหวี่ยงขึ้นก็พูดง่ายๆว่าเกิดความผันผวนไม่แน่นอนครับในระบบเศรษฐกิจและระบบการเงินของโลก
ครับ อืม
การเงินก็ตอบรับกับนโยบายต่างๆที่ทรัมป์เนี่ยพยายามใส่เข้ามาดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความไม่แน่นอนแล้วตลาดโลกเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นภาษีของทรัมป์กับเม็กซิโกแคนาดาต่างๆซึ่งเขาก็เลยใช้การกลยุทธ์ที่เข้าซื้อทองคำในฐานะเซฟเฮเว่นซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าทองคำในช่วงสองอาทิตย์นี้ขึ้นอย่างเดียวเลยเร็วมากร้อยกว่าเหรียญเนี่ยขึ้นมาโดยตลอดตอนนี้อยู่ที่บริเวณ
ครับ
สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม แล้วซึ่งเป็น all time high ใหม่เลยนะครับแล้วก็ทองไทยก็ทำ
ครับ
all time high ใหม่เช่นเดียวกันคือทะลุ สี่หมื่นห้าพัน แล้ววิ่งต่ออย่างรวดเร็ว
อืม
ดังนั้นโดยภาพรวมก็คือว่าทองคำเนี่ยเป็นภาวะขากระทิง
อืม
นะครับคือเป็นแนวโน้มที่ทางขาขึ้น
ครับ
และยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นต่อจนถึงสิ้นปี
โอ้
ดังนั้นในเชิงของการลงทุนเนี่ยก็แนะนำว่าให้นักลงทุนกระจายพอร์ตการลงทุนมาที่ทองคำให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ความสนใจในการลงทุนทองคำให้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าดูแล้วปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ปัจจัยสงครามการค้าต่างๆเนี่ยมันเอื้อต่อการขึ้นของทองคำในฐานะเซฟเฮเว่นมากขึ้นครับ
อืมอืมโอ้คุณคุณหมอประเมินถึงว่าจะเป็นขาขึ้นจะเป็นกระทิงถึงถึงสิ้นปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าความไม่แน่นอนต่างๆที่เกิดขึ้นจากนโยบายของทรัมป์เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ประชาชนหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับเกิดความไม่มั่นใจในสภาวะการค้าและไม่มั่นใจในสภาวะของการโยกเงินหรือค่าเงินนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็มีการพยายามที่จะเอ่อซื้อทองคำเก็บในฐานะเซฟเฮเว่น
ครับ
แล้วก็โยกทองคำเนี่ยไปที่สหรัฐอเมริกาเพราะว่ากลัวเรื่อง กำแพงภาษีนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็เลยทำให้ตอนนี้เกิดความผันผวนไม่แน่นอน ซึ่งสภาวะแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ทั้งปีนะครับ จนกว่าจะมีความแน่นอนในนโยบายของทรัมป์ต่างๆมากขึ้น
ครับ ครับ คุณหมอครับ อย่าง อย่างเช่น ตลาดทองเนี่ยครับ ในช่วงโควิดเราเห็นได้ชัดนะครับว่าตลาดทองเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้น อ่า เพราะความที่มัน อ่า เรียกว่าไม่แน่นอนแบบเนี้ยครับ แล้วการมาของทรัมป์อีกหมายความว่า อ่า อธิบาย ช่วยอธิบายช่วยเล่าให้แฟนรายการเราฟังหน่อยว่าคุณสมบัติ อ่า ของทองหรือสินทรัพย์ตรงเนี้ยครับ อ่า คุณสมบัติมันเป็นยังไงที่บอกว่า เออ ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ อ่า แข็งแรงมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทองจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนครับ
เอ่อทองคำเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักลงทุนในสภาวะที่เกิดความเสี่ยงต่างๆ ที่เราเห็นได้ชัดในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องสงคราม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนหรืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาส สภาวะสงครามเนี่ยคนจะเห็นชัดเจนว่าจะต้องวิ่งเข้าหาทองคำกับ ยู เอส ดอลลาร์เพราะว่าเวลาหนีสงครามหรือการที่จะหาเงินโยกเงินไปสู่ประเทศอื่นๆนั้นสองสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงคือคือทองคำกับดอลลาร์
ครับ
อันนี้ปัจจุบันในโลกยุคใหม่อาจจะมีเรื่องของคริปโตเข้ามาด้วย
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังคุยถึงว่าสภาวะใดๆที่เกิดขึ้นแล้วเกิดความไม่มั่นคงในภาวะเศรษฐกิจและการเงินนะฮะตรงนี้คนจะเข้าหาทองคำไม่ว่าจะเป็นคนในรูปแบบของประชาชนหรือกองทุนต่างๆเพราะว่าเขาก็ต้องการ
อืม
save เม็ดเงินของเขาดังนั้นตอนนี้การซื้อทองคำก็กลายเป็น safe haven หรือเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดความเสี่ยงแล้วก็สามารถโยกย้ายถ่ายเทไปในประเทศต่างๆได้
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดกังวลว่าจะเกิดภาวะภาษี
ครับ
หรือกำแพงภาษีมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างกันเขาก็เลยใช้วิธีการโยกเงินและโยกซื้อทองคำเก็บมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมทีธนาคารกลางต่างๆทุกประเทศในโลกเนี่ยก็จะเก็บเป็น ยู เอส ดอลลาร์หรือทรัพย์สินใกล้เคียงเนี่ยคือเป็นพวก currency เนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะหลังก็เปลี่ยนแปลงไปเก็บเป็นเรื่องของทองคำมากขึ้นนะครับแล้วก็ผลตอบแทนของทองคำในช่วงสามปีมานี้เราก็จะเห็นได้ว่าได้ผลตอบแทนดีมากๆกว่าดอกเบี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยก็พูดง่ายๆว่ามันก็ต่ำโดยเฉพาะในประเทศไทยญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแม้ดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังจะขาลง
ครับ ครับ
แต่จากภาวะที่ทรัมป์เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศซึ่งหลายฝ่ายคิดว่า
อืม
น่าจะเกิดสภาวะเงินเฟ้อมากขึ้นจากกำแพงภาษี
อืม ครับ
ดังนั้นการลดดอกเบี้ยของทรัมป์ก็อาจจะลดน้อยลงในยุคของทรัมป์
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสภาวะที่ทำให้เกิดการแกว่ง ของค่าเงินดอลลาร์
อืม
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ค่าเงินดอลลาร์เหวี่ยงขึ้นและเหวี่ยงลง
อืม
มาในช่วงสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหวี่ยงมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด แม้ดอลลาร์จะเหวี่ยงขึ้นเนี่ยก็คือการขึ้นของทองคำซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยเราเปิดตลาดมาที่บริเวณ
อืม
สี่หมื่น สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บวกลบนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ขึ้นมาตอนนี้ สี่หมื่นห้าพัน ละ
อืม
คือขึ้นมากว่า สองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะฮะดังนั้นในเชิงของตลาดโลกเอง ก็มีความกังวลเรื่องกำแพงภาษีซึ่งเราเห็นได้ว่าตอนนี้ ก็เริ่มมีการตอบโต้กลับจากจีน
ครับ
ในการขึ้นกำแพงภาษีตอบโต้สหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตรงนี้จะขยายวงไปมากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการบริหารความเสี่ยงของบรรดาธนาคารกลางและบรรดากองทุนต่างๆจึงเข้าซื้อทองคำมากขึ้น ดังนั้นในสภาวะแบบนี้เนี่ย
ครับ
จึงมองว่าทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ตลอดในปีนี้ครับ
อืม ครับ อ่า คุณหมอครับ สำหรับ อ่า นักลงทุนรายย่อยที่เก็บ อ่า ลงทุนกับทองรูปพรรณไว้อะนะครับ อ่า ถ้าดูสถานการณ์โลก ดูสถานการณ์ของทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา อ่า ถ้าสมมุติเขาอยากได้กำไรกับสิ่งนี้ ควรเก็บไว้ก่อน หรือสามารถเทขายได้ครับ
คือสำหรับนักลงทุนรายย่อยเลยเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะเป็นสองส่วนกันแล้วกันนะฮะรายย่อยในที่นี้หมายความว่าซื้อขายสมมุติว่าเลเซไม่เกินกว่า สามแสน บาท
ครับ
นะฮะหมายความว่า portfolio หรือเงินที่จะซื้อเนี่ยไม่เกินกว่านั้น
ครับ
ในรายย่อยเพราะว่าทองคำมันแพงแล้วตอนนี้
อืม ๆ
หนึ่งบาทก็เข้าไปใกล้ๆจะ สี่หมื่นแปดพัน แล้ว
อืม
นะครับดังนั้น ในตรงนี้เราแนะนำว่าถ้าไม่ได้เป็นการเดือดร้อนเงิน
ครับ
ให้เก็บถือครองไว้เป็นทรัพย์สินระยะยาว
ครับ
แต่แน่นอนถ้าคุณจะใช้เงินคุณก็แบ่งขายมาตามปริมาณที่คุณอยากใช้
ครับ
การเก็บเป็นทองคำเนี่ย ประชาชนคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดี
อืม
แล้วก็ทองคำเนี่ยมันอาจจะ เวลาที่เราจะใช้เราอาจจะชั่งน้ำหนักคิดก่อนว่าเออเราจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ได้คิดอีก step หนึ่ง
ครับ
ซึ่งต่างจากเงิน เงินเนี่ยพอเราอยู่ในกระเป๋าหรือเงินอยู่ใน ในออนไลน์ในในโทรศัพท์เนี่ยมันใช้ง่ายพอใช้ง่ายเนี่ยคนน้อยคือบอกว่าพอมีเงินอยู่ในกระเป๋าแป๊บเดียวละลายไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ได้เงิน โบนัสมาในช่วงต้นปีนะฮะมกรา ผมกล้าพูดเลยว่าร้อยละเก้าสิบหมดไปแล้ว
<chuckles> ครับ
หมดไปแล้ว แต่ท่านด้านได้โบนัสเป็นทองคำ นะฮะผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเหมือนกันยังอยู่
อืม
ดังนั้นการที่ เอ่อเป็นรายย่อยเนี่ยแล้วซื้อทองคำเก็บเนี่ย ถือว่าเป็นการออมที่ดี
ครับ
แล้วก็อยากให้ เอ่อไม่ขายถ้าไม่จำเป็น
อืม
นะฮะถ้าไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าจะขายแล้วใช้เงินก็ขายไปแบ่งขายไปสมมติว่าเรามีหนึ่งบาททองคำ เดี๋ยวนี้หนึ่งบาทเนี่ยแบ่งได้เป็นแท่งละกรัมเลย นะฮะเป็นทองแผ่นขนาดเล็กๆเราเรียกว่าทองเงาสวยงามมากครับ สำหรับนักลงทุนที่มีเงินปานกลางขึ้นไปคือตั้งแต่ระดับมากกว่าหนึ่งแสน จนถึงลักษณะประมาณสักล้านสองล้านเนี่ยเราถือว่าปานกลางหรือ เอ่อขึ้นมาเนี่ย
ครับ
การลงทุนนอกจากจะซื้อเป็นทองคำเก็บแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะลงทุนในลักษณะคล้ายๆอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำได้ แต่ตรงนี้ พอเป็นลักษณะการลงทุนเพื่อการเก็งกำไรนะครับเพื่อหวังผลตอบแทนที่มากกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนแต่ว่าก็ไม่ได้ยากเย็นนักก็คือการเปิดบัญชี
ครับ
เพื่อซื้อขายทองคำแล้วก็ซื้อขาย เอ่อเพื่อเก็งกำไรนิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็เป็น นักลงทุนที่โตขึ้นมาหน่อย
ครับ
นักลงทุนที่มีพอร์ตมากกว่านั้นคือมากกว่าสองล้านขึ้นไปจนถึงสิบล้าน
ครับ
คือระดับกลางที่ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยอันนี้ก็แนะนำที่จะลงทุนในลักษณะการเก็งกำไรมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยต้องขึ้นกับความรู้ความเข้าใจ และการยอมรับความเสี่ยงได้ของคุณนักลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยภาพรวมๆที่ดีที่สุดก็คือการซื้อเพื่อการเก็บออมในระยะยาวๆซึ่งตอนนี้ทาง
ครับ
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขก็มีแอป
อืม
ที่จะสามารถซื้อขายผ่านธนาคาร เช่นธนาคารกรุงไทย
ครับ
ผ่านแอปเป๋าตังนะครับธนาคาร
อืม
K-Bank หรือกสิกรไทยผ่านแอป K Plus และธนาคารเกียรตินาคินผ่านแอปดาม
ครับ
ไม่แนะนำให้ซื้อทองคำผ่านออนไลน์ในในบริษัทอื่นๆที่เรายังไม่รู้หรือไม่รู้จักหรือว่าเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจก็ต้องตรวจเช็คให้แน่นอนก่อนก่อนที่จะมีการลงทุนผ่านระบบออนไลน์
ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่าในโลกยุคปัจจุบัน เป็นโลกออนไลน์ก็จริงแต่ว่าอย่าอย่าไปเชื่อง่ายนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ การหลอกลวงในออนไลน์เนี่ย มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีหลอกลวงว่าซื้อแล้วได้ราคาถูกดีนะฮะแล้วก็หลอกล่อให้คนมาลงทุน
ครับ ครับ
ตรงนี้ถ้าเราลงทุนกับ บริษัทห้างทองที่ได้มาตรฐานสูงเนี่ยก็จะสามารถมั่นใจในความปลอดภัยในระยะยาวๆเป็น ห้า ปี สิบ ปีได้เลยครับ
ครับ อ่ะ ท้ายๆเลยครับคุณหมอ ถ้าเป็นนักลงทุนมือใหม่จริงๆ เมื่อสักครู่พูดถึงว่าถ้าเราจะลงทุนทองเนี่ยก็หาบริษัทหาอะไรที่รู้สึกว่าเป็นหลักประกันสำหรับ อ่า ยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับ แล้วก็การหลอกลงทุนเนี่ยมีเยอะ มีคำแนะนำไหมครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่หันมาสนใจทองแล้ว เพราะรู้สึกว่าโอ้โหอะไรก็ไม่แน่นอนทองเนี่ยแหละ ถ้าจับเอาไว้ อ่า มันรู้สึกว่ามั่นคงจังเลยครับ
ก็มีคำแนะนำให้ ง่ายๆก็คือเริ่มเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยหรือ K Plus หรือเกียรตินาคินอย่างที่ผมบอก แล้วเข้าซื้อขายทองเป็นลักษณะการออม นะครับผ่านโปรแกรมที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง K Plus ดาม นะลองเริ่มตรงนั้นก่อน แล้วถ้าเริ่มตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจมากขึ้น
ครับ
เราก็ศึกษาความรู้มากขึ้นตรงนี้ เพื่อจะเพิ่มกำนาจหรือการลงทุนท่านก็มาเปิดบัญชีได้กับทาง เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข ในทุกๆสาขาซึ่งตอนนี้เราก็มีประมาณเก้าแห่งตามห้างสรรพสินค้าต่างๆด้วยครับ
ครบถ้วนครับวันนี้อ่ะท้ายๆจริงๆนะครับ ทองจะแตะ ห้าหมื่น บาทไทยไหมฮะเดี๋ยวมีคนตั้งคำถามกัน
โอ้ ดูภาพรวมอย่างนี้แล้ว
ครับ
ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าคงจะเห็นในปีนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าแวบเดียวเนี่ยจาก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
ขึ้นมา สี่หมื่นห้าพัน และ สองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ดังนั้นโอกาสที่จะไปแตะ ห้าหมื่น เนี่ยมีโอกาสสูงมากครับถ้าทองคำขึ้นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าก็จะไปแตะ ห้าหมื่น แล้วหรือแตะที่ระดับ สามพัน เหรียญต่อออนซ์ดังนั้นจึงคงแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวบริเวณ สี่หมื่น
อืม
สี่พัน
อืม
บาทต่อบาททองคำหรือทองตลาดโลกบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถ้าเราเห็นก็สามารถเข้าซื้อได้ครับ
ครบถ้วนครับ อ่า วันนี้อัปเดตแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคงได้อัปเดตกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคาทองครับขอบพระคุณคุณหมอครับ
ยินดีครับ โชคดีและสวัสดีครับ
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.